สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของ ภาพรวมของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ไนท์ถือเหรียญ ห้าดาบ แล้วก็เป็นไพ่ Three of Pentacles นะครับ The High Priestess แล้วก็เป็นไพ่ Seven of Pentacles นะครับที่เรามาดูกันว่าไพ่เนี่ยจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับเท่าที่ดูเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มของการที่ตัวคุณเองกับเขาอาจจะมีแนวโน้มของความคิดเยอะคิดมากอยู่กับในเรื่องของรูปแบบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะครับแต่ก็อยากจะบอกว่าถ้าเราพยายามคิดพิเคราะห์พิจารณาโดยการที่เราใช้ การสังเกตหรือว่าการใช้ในเรื่องของการที่เราปล่อยวางกับในเรื่องของความรู้สึกหรือมองการไกลอีกสักหน่อยหนึ่งอาจจะทำให้เราดู drop ในเรื่องของอารมณ์ลงได้นะครับเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยเกิดไพ่ห้าดาบมาห้าดาบเนี่ยมันเป็นปัญหาในลักษณะของการที่เรากับเขาอาจจะมีปัญหากันมาเนิ่นนานหรือปัญหาเพิ่งเกิดใหม่ก็ได้แต่มันเป็นปัญหาของความที่มีความขัดแย้งในลักษณะของความรู้สึกเหมือนแบบอีกฝ่ายหนึ่งหักหลังอ่ะกับในเรื่องของความสัมพันธ์หรือความไม่ชัดเจนใดๆมี The High Priestess เกิดขึ้นด้วยนะครับบางคนเนี่ยก็ต้องพึ่งหมอดูนะครับเพราะเป็นรูปหมอดูเห็นไหมครับเป็นรูป ทำนายดวงอะไรประมาณนี้อิทธิพลของดาวประจำตัวของคุณเนี่ยคือดาวอาทิตย์ได้โคจรนะครับอยู่ในราศีกันแล้วโดนดาวราหูเนี่ยที่อยู่ในภพเรือนมรณะเนี่ยเล็งที่ดาวประจำตัวทำให้ดาวประจำตัวของคุณนั้นดับได้ในช่วงจังหวะหนึ่งอาจจะต้องระมัดระวังเพราะอย่างที่บอกไปว่า ความรักความสัมพันธ์จะไม่ค่อยชัดเจนในช่วงเวลาหนึ่งแต่หลังจากนั้นนะครับใจเย็นๆเนาะพยายามค่อยๆคุยค่อยๆดูหรือรอคอยอีกสักระยะหนึ่งนะครับมีไพ่เป็นนี้เลยเจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญคือการรอคอยถ้าเรารอคอยเนี่ยหรือเราคือไม่ต้องรอคอยก็ได้แค่พิเคราะห์พิจารณาโดยการที่เราไม่ใช้อารมณ์จนเกินไปเพราะห้าดาบเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของอารมณ์มันเป็นเรื่องของความรู้สึกหรือมันเป็นในเรื่องของการที่เรากับเขาอาจจะขิงใส่กันบ้างนะครับอะไรประมาณนั้นแล้วทำให้มีความรู้สึกเหมือนกับว่า ต่างฝ่ายต่างดูไม่แคร์กันแต่จริงๆแล้วอ่ะความสัมพันธ์ถ้าเกิดคุณน่ะหันหน้าเข้าหากันคุยกันนะครับสามเหรียญเนี่ยมันยังพอที่จะมีโอกาสในการที่จะปรับหรือจะคุยกันได้นะแต่บางคนก็อาจจะแบบค่อนข้างมานะทิฐิตรงที่ว่าไม่อ่ะฉันไม่อยากมีอะไรจะคุยกับเขาละฉันไม่อยากจะไปต่อละฉันไม่อยากจะแบบนั้นแบบนี้ละอะไรอย่างเงี้ยครับบางคนก็เป็นในเวนี้ได้นะครับคุณตัดสินใจเลือกได้เลยนะครับเพราะว่านี่คือชีวิตของคุณนะเรามาเพียง guideline ให้คุณแต่หลายคนน่ะเขาต้องการในเรื่องของอ่าสิ่งที่อาจจะมาเขาเรียกว่าอะไรแนะแนวทางเนาะหรือว่าเป็น guideline นะบางคนเนี่ยเข้าใจหรือไม่เข้าใจไม่รู้รู้แต่ว่าดราม่าก่อนอะไรประมาณนี้ก็อยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันจะดีมันจะไม่ดีนะมันขึ้นอยู่กับตัวเรานะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าไพ่เนี่ยเขาจะแบบว่า ว่าอะไรคุณนะครับไพ่เขาไม่ได้ว่าอะไรคุณเขาเตือนคุณนะนะครับว่าบางครั้งเนี่ยอารมณ์ของเราเนี่ยนะเราก็ต้องพยายามจัดการเรื่องของอารมณ์ของเราด้วยเพราะบางทีเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่าเราก็แข็งใส่เขาเหมือนกันนะถ้าเราพยายามค่อยๆคุยนะค่อยๆเจรจาค่อยๆหลอกดูพฤติกรรมนะไม่ใช่ให้รอเขาก็ได้ถ้าคุณไม่อยากรอเขาคุณก็แค่รอดูพฤติกรรมนะครับแล้วก็พยายามมองอะไรให้มันดูไกลไปกว่านี้ถ้าเรามองแต่ระยะสั้นๆนะคุณจะเต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรคที่ร้อยแปดคุณจะหาทางแก้ไขลำบากเพราะอะไรเพราะคุณเต็มไปด้วย เหมือนกับ มันเต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนามอะมากมายแต่ถ้าเราพยายามมองไกลๆเนี่ยเราอาจจะเห็นบ้างแต่มันก็ไม่ได้แบบแบบที่จะแบบใหญ่โตหรือเป็นปัญหาเป็นประเด็นให้เราต้องหนักใจขนาดนั้นอันนี้เราก็ต้องพยายามค่อยๆดูกันไปก่อนนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยจะโคจรนะครับไปอยู่ในราศีตุลนะก็จะทำให้สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดเบาขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันต่อเนาะ ขอไพ่เพิ่มเติมนะครับให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์มีโอกาสจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเกิดขึ้นกันบ้าง The Temperance หกไม้ Devil เป็น Judgment นะครับไพ่ใบสุดท้ายเลยคือ The Tower อิทธิพลใต้สำรับสี่ไม้สิ่งดีๆกำลังรออยู่นะครับอยู่ที่ว่าตัวเราจะพยายามปล่อยวางหรือว่าพยายาม balance สมดุลตัวเองได้แค่ไหนคุณมีโอกาสที่คุณจะชนะคำว่าชนะไม่ได้แปลว่าคุณไปแบบตีฝีปากกันแล้วชนะหรือไม่ได้แปลว่าเรากับเขาเนี่ยไปแบบเฮ้ยฉันได้ต่อแล้วฉันก็แต้มต่อแล้วฉันก็ไปกดไปข่มเขาไม่ใช่แบบนั้นนะครับคำว่าชนะแปลว่าเราอาจจะมีในลักษณะของการเอาชนะในเรื่องของสภาสภาวะจิตใจอ่ะ อารมณ์ได้อะมันพูดง่ายคือคุณสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ได้อะสามารถที่จะ control ได้ไพ่บอกว่า the temperance the temperance หมายถึงการเขาเรียกว่าอะไรสมดุล balance นะครับอะไรที่มากเกินไปก็ไม่ดีอะไรที่น้อยเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันอ้าวแล้วคืออะไรดีก็คือตรงกลางก็คือ temperance ไง temperance หนับหนึ่งมันเป็นลักษณะของการสมดุล balance ร่างกายนะครับคือคนที่จะ balance สมดุลร่างกายได้ก็คือพวกที่เล่นโยคะเอ่ยยิมนาสติกเอ่ยพวกเนี้ยจะ balance ร่างกายได้ดีนะครับจะยืนได้ขาข้างเดียวได้นานๆอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะก็คือลักษณะของการที่เราต้องฝึกนะครับมันไม่มีใครเป็นมาแต่เกิดหรอกเนาะแต่อาจจะมีบ้างบางคนเพราะเขาอาจจะฝึกมาตั้งแต่เด็กก็ได้แบบนั้นเป็นต้นนะครับจริงๆแล้วอ่ะคุณมีโอกาสที่จะปลดปล่อยในเรื่องของสภาวะอารมณ์ความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นได้นะครับเพราะเรา balance สมดุลตัวเองได้ดีพอมันจะทำให้เราอ่ะได้ตื่นรู้ได้พัฒนาได้มองอะไรได้เห็นถึงความเป็นจริงมากขึ้นนะครับมันทำให้เราสามารถเคลียร์นะครับคัดบางสิ่งบางอย่างได้ดีขึ้นอะไรที่คุณไม่รู้อะไรที่คุณไม่เห็นอะไรที่มันดูไม่ชัดเจนจะค่อยๆเคลียร์ไปได้เพราะว่าไพ่ The Judgment คือการหลุดพ้นการปลดปล่อยนะครับเนี่ยแม่มดคนนี้กำลังเป่าแตรศักดิ์สิทธิ์นะครับหมายถึงว่าใครที่ได้ยินเสียงแตรนั้นน่ะนะอันนี้หมายถึงตำนานไพ่นะใครที่ได้ยินเสียงแตรนั้นน่ะจะปลดปล่อยเป็นอิสระนะครับไปเกิดใหม่นะครับอะไรประมาณนั้นอันนี้เป็นความเชื่อของไพ่ถ้ามาผนวกกับในเรื่องของความสัมพันธ์ก็แปลว่าเรากำลังจะหลุดพ้นจากความทุกข์หรือเรากำลังจะหลุดพ้นจากการจองจำความรู้สึกในสิ่งต่างๆหรืออะไรที่เรากำลังมีปัญหากันมันกำลังจะมีทางออกเนาะมันกำลังจะมีทางที่เราจะไปได้เดวิลมาบางครั้งเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์น่ะบางคนอาจจะมี third party บางคนอาจจะไม่ได้มี third party แต่มันเป็นความไม่ชัดเจนในลักษณะของความรักที่เขาอาจจะปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะไม่รู้แต่พอเรารู้ปุ๊บอะบางสิ่งบางอย่างมันก็พังทลายถูกไหมครับก็คือ the tower อืมมันก็เลยทำให้เราขึ้นเลยอารมณ์ขึ้นนะครับก็เลยมีปัญหากันทะเลาะกันแบบนั้นนั่นแหละดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าถ้าเราพยายามปล่อยวางหรือพยายามคิดหรือทบทวนหรือพยายามมีสติก่อนว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะ คลี่คลายโดยที่เราอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแค่เรานิ่งๆเงียบๆบางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะหลุดพ้นหรืออาจจะผ่านไปก็ได้แต่บางคนเนี่ยนะครับอาจจะพังด้วยโทสะพังด้วยอารมณ์ก่อนนะครับเนี่ยไพ่ใบนี้เลยคือ the tower นะก็คือพังก็คือจบไปเลยนะอะไรประมาณเนี้ยแต่มันจบไม่สวยอ่ะเออแต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้ทุกอย่างมันโอเคมันดีหรืออยากจะให้เราหลุดพ้นเพื่อเราจะได้เริ่มต้นกับความสัมพันธ์เราก็ต้องใช้เวลาใช้การแบบใช้เหตุและผลนะให้โอกาสในเรื่องของความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับมันก็จะมีโอกาสที่จะมีทางให้กับตัวคุณนั้นได้เจอกับสิ่งดีๆข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะเพราะว่า judgment มายังไงคุณจะได้เริ่มต้นกับความ สัมพันธ์หรือความรู้สึกดีๆสิ่งดีๆเหล่านี้ได้อีกครั้งหนึ่งมองการไกลอาจจะช้าแต่ก็ชัวร์นะครับมีไพ่หกไม้มาพร้อมกับสี่ไม้หกไม้หมายถึงความสำเร็จนะส่วนสี่ไม้หมายถึง การเฉลิมฉลองความรู้สึกดีๆนะครับการที่มีในเรื่องของการตอบรับกันและกันนะมันหมายถึงว่าเรากับเขาอะมีทิศทางของการมองรูปแบบความสัมพันธ์เนี่ยไปในทางเดียวกันดีขึ้นเหมือนกับว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เราอาจจะแบบเหมือนไม่เข้ากันในอดีตที่ผ่านมาหรือเรากับเขามีปัญหาใจกันเนี่ยในอดีตเนี่ยถ้าเราคุยกันให้โอกาสหรือว่าพยายามปรับหรือเคลียร์กันอีกสักหน่อยหนึ่งด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยนะแล้วรอเวลาอีกสักหน่อยเนี่ยบอกเลยว่าโอกาสสิ่งเหล่านั้นจะเคลียร์แล้วก็ขัดแล้วก็จบไปเพราะมันมี The Tower The Tower เนี่ยนะครับมีข้อดีด้วยนะมันแปลว่าคุณจะสามารถเคลียร์ปัญหาจบปัญหาได้นะครับอะไรที่เขามาไม่ชัดเจนมาหลอกมาลวงคุณเนี่ยคุณก็จะได้จบหรือคัดมันไปเลยแต่ถ้าเกิดเขามาในลักษณะที่ว่าแค่ไม่ชัดเจนในลักษณะของเอ่อสิ่งที่เขาอาจจะไม่กล้าตัดสินใจหรืออาจจะกำลังแบบลังเลใจหรืออาจจะกำลังแบบเหมือนเอ่อ ทำอะไรที่ยังไม่ได้ถึงกับแบบออกนอกลู่นอกทางอะแต่มันดูแบบเหมือนไม่ค่อยพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์อะนะครับมันจะค่อยๆฟื้นกลับมาดีขึ้นกลับมามีโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆที่เขากับเราจะมีกันและกันได้มากขึ้นเขาอาจจะดูกลับมาโฟกัสกลับมารักกลับมาชอบกลับมามีความรู้สึกดีๆกับตัวคุณนะครับหลังเกิดสุริยคราสเกิดขึ้นเนี่ยนะครับนะเจ็ดวันน่ะมันอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสำหรับชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์นะครับก็อดทนนิดนึงสำหรับใครที่อยากจะรอคอยความสำเร็จกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิมสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ